ส่วน จะเป็นความยุติธรรมหรือไม่มีคนตั้งคำถามกับผมฝ่ายไหนเป็นคนสั่งให้เกิดความยุติธรรมคือเขามองว่านะเขามองว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะ คลิป พยานปากสำคัญคือบุญทรงเตริยาภิรมย์เนี่ยบอกว่ามีทักษิณยิ่งลักษณ์ เยาวภาสั่งมา เรื่องของข้าว G2G แต่ปรากฏว่าไม่มีหลักฐาน และแต่นะที่มติที่ประชุมเนี่ย6-1ก็ให้มีการกันตัวบุญทรงเตริยาภิรมย์เป็นพยาน นะครับในเรื่องนี้ส่วนเรื่องคดีข้าวไอ้ก่อนมัน G2G นะฮะของไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ทราบว่าไตรรงค์รอดแต่คนอื่น ไม่รอด นะครับเรื่องนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่ผมเรียนหุ้นส่วนว่า เรื่องนี้ราตรีอีกยาวยังไม่จบง่ายๆแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเจ๊แดง เกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับปู่ปรากฏว่าสอรอดคดีจำนำข้าว นะครับบางคนตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้นและที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร เชิงปรากฏการณ์ฮะสื่อมติชนนะสื่อของเขานั่นแหละนะรายงานบอกว่าแมวปูเจ๊แดงรอดสอรอด G2G 2นะครับหมอโด่งบริษัทเอกชนติดบ่วงนะครับปปช.ชี้ มูลพิษจำนำข้าวนัดตัดสินมันเส้น21ธันวาคมนี้ นะครับแมวปูเจ๊แดงสอรอดคดี G2G 2นะฮะ เป็นข้าว G2G หมอโด่ง บริษัทเอกชนติดบ่วงนะครับปปช.ชี้มูลพิษจำนำข้าว มันเส้นนัดตัดสิน21ธันวาคมนี้ นะครับเมื่อวันที่20ธันวาคมที่ผ่านมามีรายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แจ้งว่า ในการประชุมคณะกรรมการปปช.วันเดียวกันมีการพิจารณาคดีนะครับข้อกล่าวหา คดีระบายข้าวแบบ G2G ภาค 2ซึ่งมีการกล่าวหา นายบุญทรงเตริยาภิรมย์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกนะครับเช่นทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เยาวภาวงศ์สวัสดิ์อดีตสสพรรคเพื่อไทย โดยที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ได้มีข้อมูลนะชี้มูลความผิด พันตรีนายแพทย์วีรวุฒินะครับอดีตเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกเช่น เอกชน กลุ่มเอกชน กลุ่มสนับสนุนการกระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา 86 ขณะที่ในส่วนของอดีตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ นางปราณีสิริพันธ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ถูกชี้มูลความผิดนะครับแค่ทางวินัยร้ายแรงไม่ได้โดนคดีอาญาเนื่องจากเห็นว่าเป็นการกระทำความผิด ในลักษณะประมาทเลินเล่อ ไม่ตรวจสอบสัญญาการซื้อขายให้รอบคอบว่า รัฐวิสาหกิจจีน 4 แห่งที่มาซื้อข้าว G2G นั้นได้รับการมอบหมายอย่างเป็นทางการจากจีนหรือไม่ ส่วนบรรดานักการเมืองที่ถูกกล่าวหาเช่นบุญทรงนะครับเตริยาภิรมย์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ทักษิณชินวัตรนะครับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็เยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะฮะที่ประชุมมีมติตีตกข้อกล่าวหาทั้งนี้นะครับในส่วนของบุญทรงที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในประเด็นเรื่องข้อกฎหมายโดยคณะกรรมการปปช.บางรายเห็นว่าการประกันตัวบุญทรงเป็นพยานนั้นไม่ชอบด้วยข้อกฎหมาย เนื่องจากเคยตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาและจำเลยในคดีข้าว G2G ภาคแรก อาจขัดกับหลักการอย่างไรก็ดีที่ประชุม 6-1 เห็นว่าให้การตัวบุญทรงเป็นพยาน จึงไม่ถูกชี้มูลความผิดในครั้งนี้ในส่วนของทักษิณยิ่งลักษณ์เยาวภาเคยตกเป็นผู้ ถูกกล่าวหาคดีระบายข้าว G2G ภาคแรกมาแล้ว และคณะกรรมการปปช.นะครับขณะนั้นมีมติไม่แจ้งข้อกล่าวหาดังนั้นบุคคลทั้ง3รายนะฮะมาแจ้งข้อกล่าวหาจะพิจารณาอีกครั้งหากไม่ชอบด้วยกฎหมายจะเป็นการฟ้องซ้ำ ส่วน มีการกล่าวอ้างของบุญทรงว่ามีการบันทึกเทปสนทนาลับที่โรงแรมชื่อดังระหว่างทักษิณที่โฟนอินเข้ามาหาบุญทรงนะครับยิ่งลักษณ์นะฮะเยาวภาเพื่อสั่งการข้าว G2G นั้นปรากฏข้อเท็จจริงว่าเป็นเพียงการกล่าวอ้างของบุญทรงไม่มีเทปลับสนทนาดังกล่าวอยู่จริง จึงไม่มีพยานหลักฐานใหม่ที่นำบุคคลทั้ง3คนมาพิจารณาให้ ข้อกล่าวหาตกไปนะครับรายงานกล่าวว่ากรณีการกล่าวหาซื้อมันสำปะหลัง แบบ G2G 3 สำนวนคือ 1 กรณีการกล่าวหา นางทิวานาคาไสย เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวก 2 กล่าวหานายบุญทรงเตริยาภิรมย์เมื่อดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับ 3 กรณีการกล่าวหา นายไตรรงค์สุวรรณคีรีเมื่อดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีกับพวกนะฮะมีการเลื่อนการพิจารณาออกไปในเป็นวันอีกช่วงเวลาต่อไป ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็ ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสข่าวเรื่องนี้ดังมาก นะครับดังมาโดยตลอดนะครับสรุป นะในเชิงงานวิเคราะห์ของเรื่องนี้ นะปปช.ก็ จะไม่ทำการชี้มูลความผิดตระกูลชินวัตรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยิ่งลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊แดง สามพี่น้องเนี่ยเขาก็จะไม่มีการชี้มูลความผิด การไม่ชี้มูลความผิดครั้งนี้นะคณะกรรมการปปช.ก็อ้างว่าคลิปเสียงที่บุญทรงอ้างและถูกกันเป็นพยานนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ นะครับ ก็คือว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องนะฮะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับสิ่งที่น่าสนใจ มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า ในเชิงงานสังเคราะห์ปปช.ก็เปรียบเหมือนอัยการนะฮะตอนนี้ก็นำพยานหลักฐานมาพิจารณาที่ผ่านมาประธานปปช.ก็บอกว่าคดีนี้ล่าช้าหน่อย นะฮะเพราะว่าคดีนี้ มีพยานหลักฐานเนี่ยนะฮะมากถึง 10,000 หน้า คดีข้าว G2G เนี่ย นะฮะ เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต นะครับหมดอายุความไหมไม่มีอายุความ นะครับไม่มีอายุความหยิบมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นหมายความว่าคดีนี้ ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องอีกไหมมีอยู่300กว่าคดี เพราะว่ามีการอนุมัติไป300กว่าครั้ง นะครับไม่ว่าจะเป็น G2G ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนำข้าว นะครับที่ผ่านมาคดีแรกป๊อกไปเรียบร้อยศาลสั่งจำคุกบุญทรงเตลิยาภิรมย์ยิ่งลักษณ์โดนมาตรา157หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากอะไรฮะหลังจากที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะฮะก็ให้ลูกสาวไปถวาย เขาเรียกว่าพระอาการของพระองค์ภาหลังจากที่ทักษิณก็บอกว่าจะเลิกจัดคลับเฮาส์เพื่อถวายพระอาการให้นักการเมืองหยุด นะฮะซึ่งก็จู่ๆก็มีข่าวนี้เกิดขึ้นมานะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะฮะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ยังไม่จบฮะนะเรื่องนี้ยังไม่จบ นะส่วน จะเป็นความยุติธรรมหรือไม่มีคนตั้งคำถามกับบอกฝ่ายไหนเป็นคนสั่งให้เกิดความยุติธรรมคือเขามองว่านะเขามองว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะ คลิป พยานปากสำคัญคือบุญทรงเตลิยาภิรมย์เนี่ยบอกว่ามีทักษิณยิ่งลักษณ์ เยาวภาสั่งมา เรื่องของข้าว G2G แต่ปรากฏว่าไม่มีหลักฐาน แหละแต่นะที่มติที่ประชุมเนี่ย6-1ก็ให้มีการกันตัวบุญทรงเตลิยาภิรมย์เป็นพยาน นะครับในเรื่องนี้ส่วนเรื่องคดีข้าวไอ้ก่อนมัน G2G นะฮะของไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ทราบว่าไตรรงค์รอดแต่คนอื่น ไม่รอด นะครับเรื่องนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าเรื่องนี้ราตรีอีกยาวยังไม่จบง่ายๆแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย